กดด้วยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
โอเคถ่ายแบบประมาณนี้ ยังไม่ได้นิ่งแหละเอาขึ้น
มันนี่ไงสาว
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเขต บ้านห้วยผึ้งแล้วนะครับ เมื่อเราขับไปเรื่อยๆแล้วเราจะไปเนี่ยผมสวนน้ำเอเดนอยู่ที่ไหนใช่ไหม ตอนนี้นะครับผมตอนนี้กำลังไปก่อนนะ เดี๋ยวเรา นี่เมื่อใครเดินมาถึงตรงนี้แล้วอ้าว ใจเย็นนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าเส้นทางค่อนข้างขรุขระนิดหน่อยนะครับไปตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆกันก่อนนะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย ยังไม่ถึงแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไป
เราก็จะเจอกับร้านซาลาเปาสองข้างเลยทั้งข้างซ้ายและข้างขวา ซึ่งถนนค่อนข้างแคบนะครับ เมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วใกล้จะโค้งแล้วใช่ไหมให้เราเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ จะอยู่ตรงที่ห้วยผึ้งป๊อก7ใช่ไหม ป๊อก7นะครับนี่เราก็เลี้ยวซ้ายในจุดนี้ผมนี่ตรงป้ายสีชมพูอ่ะมันจะมีเขียนคำว่าเอเดนไว้ใช่ไหมครับนี่ไง โอเค จากนั้นครับผมตอนนี้ป้ายยังไม่มีแบบว่าใหญ่ๆนะซึ่งบางคนอาจจะงงหน่อยนะครับผมอ่ะไป ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะโอเคเดี๋ยวเรา เราขึ้นดอยนะครับ
ภาษา
เส้นทางค่อนข้างขรุขระนะครับ นี่ ตรงแยกนี้ให้เราตรงไปก่อนนะครับผมแยกนี้จะมีป้ายสีชมพูบอกอีกแล้วนะครับผมว่าให้เลี้ยวขวานี่ไม่ใช่เลี้ยวขวานะแต่มันคือเขียนไว้ว่าเอเดนั่นเองนะผมให้เราเลี้ยวขวาในจุดนี้ครับ โอ้โหทางชันมากเลยนะครับ ไป โอเค ให้เราขึ้นไปครับขึ้นไป ซึ่งสวนน้ำเอเดนเนี่ยอยากจะบอกว่ามันอยู่กลางป่าเลยนะครับ อยู่ตรงนาเลยอ่ะเขาขุดบ่อมาทำแบบนี้เนาะ ไป เส้นทางค่อนข้างขรุขระนะครับผมโอเคเตรียมตัวเข้าสู่ในป่าได้เลยตรงนี้จะมีป้ายบอกอีกแล้วนะครับผมว่าเอเดนไปทางขวาเนาะ เราก็ไปครับผมนี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยดูสิดูสิโอ้โหเส้นทางครับผม ซึ่งถ้าฤดูฝนนี่บอกเลยว่า ไม่น่าจะไอ้นี่แล้วมั้ง ไปได้เร็วมากเนี่ยดูสิโอ้โหพี่น้องดูครับ โอ้โห ดูนั่นสิครับโอ้โหดูครับสั่งเป็นว่าที่โอ้โหสั่งขนาดเลยไป นี่ไง เส้นทางครับผม เส้นทางไปสวนเอเดนนะครับนี่ สวนยางพาราครับผมให้เราเลี้ยวซ้าย โอ้โหเส้นทางมันไอ้นี่นะเราต้องดูดีๆด้วยนะผมนี่ดูครับ เดี๋ยวเราลงไปหน่อยละ โอเค โอ้โหพี่น้องครับดูสิครับ
我知道。
ใกล้จะถึงแล้วมั้งโอ้โหเส้นทางครับเราต้องไปช้าๆนะนี่ไงโอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่กลางสวนยางพาราตรงนี้จะมีพื้นที่เทปูนไว้อยู่นะครับ ซึ่งคิดว่าอาจจะชันเนาะ นี่ อีกไม่นานเราก็จะเจอแล้วนะครับนี่
นี่ อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ตรงนี้ เส้นทางบอกเลยว่าชันมากนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ทั้งชันแล้วก็ท่านต้องเตรียมตัวเลี้ยวนะครับ
ไป
ตรงนี้จะมีป้ายบอกว่าเอเดนอีกแล้วป้ายสีชมพู ตรงนี้ครับผมนี่ครับเราต้อง ไปช้าๆนี่ตอนนี้เราอยู่ แบบว่ายังไงนี่ โอ้โห ดูสิครับพี่น้องครับ
พอใช้สมองไปตอนนี้
ดูครับนี่ฮะ เราเจอกับบ้านหลังคา
อันนี้ยังไม่ใช่
สังกะสียังไม่ใช่
อันนี้
我热的很。
ข้อหมู
ฮะ
ข้อหมู
เอามีฝนตกมานิดหน่อยเหรอ เอา เราใกล้จะถึงแล้วเนาะนี่ทางไกลๆนู่นน่ะเอาวันนี้มีฝนอ่อยมานิดหน่อยเว้ย โอเค เราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เราจะเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยโอ้โหวันนี้น่าจะหนาวน่าดูเลยนะครับ ผมมาครั้งแรกก็ ฝนมาแบบนี้เลย แต่เราไม่กลัวเราจะไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะตอนนี้ แล้วเราก็ เลี้ยว เนาะ จากนั้นครับผม ตอนนี้ครับผมฝนอ่อยมาเรื่อยๆนี่โอ้โห เรามาถึงจุดหมายของเราเลย เส้นทางบอกเลยว่าโอ้โหพี่น้องครับนี่ มาอ้าววันนี้ไม่มีใครเหรอมีอยู่นะนี่ไงขณะนี้ครับผมเราก็มาถึงสวนเอเดนเรียบร้อยแล้วนี่ไงตรงนี้จะมีป้ายเขียนไว้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้เลยนะครับผมโอเค ไป